ลองจินตนาการว่าเช้านี้เราตื่นมาแล้วพบว่าผู้ชายทุกคนหายไปในวันเดียว การสื่อสารไม่ถูกตัดอินเทอร์เน็ตยังใช้ได้ แต่ผู้คนหายไปครึ่งหนึ่ง รถบรรทุกจอด ไร้คนขับ เก้าอี้ทำงานว่างเปล่า โทรศัพท์คนที่รัก เงียบไปเรามั่นใจอย่างรวดเร็วว่านี่ไม่ใช่ข่าวลือ แต่มันคือความจริง ตอนนี้สิ่งสำคัญคือ อย่าตื่นตระหนกและอย่าสงสัยว่าทำไม แต่ให้จัดลำดับว่าอะไรจะหยุดทำงานทันที ใครจะรับช่วงต่องานได้บ้าง และจะรักษาระบบไฟฟ้า น้ำการแพทย์ และความสงบเรียบร้อยได้อย่างไรในไม่กี่วันข้างหน้า ช่วงแรกๆเวรและการทำงานถูกยกเลิก เที่ยวบินที่สนามบินล่าช้า รถไฟบางขบวนหยุดวิ่ง มีรถบรรทุกถูกทิ้ง บนนอนผู้คนพยายามโทรหาญาติ แต่ครึ่งหนึ่งของเบอร์โทรไม่ติด ทางการเมืองขอให้งดออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็น เพื่อไม่รบกวนรถพยาบาล และเจ้าหน้าที่โรงเรียนและอนุบาลปิดชั่วคราว และเปลี่ยนเป็นจุดให้ความช่วยเหลือ มีคำแนะนำทางวิทยุ และ SMS บอกแหล่งน้ำใกล้สุด วิธีรับยา และที่พาเด็กไปเป้าหมายหลัก คือระงับความตื่นตระหนก และปกป้องผู้เปราะบาง ไฟฟ้าน้ำความร้อนและการขนส่งต้องพึ่งการตรวจสอบ และซ่อมบำรุงประจำวันวันนี้ หลายแห่งไม่มีคนเข้าเวรแล้วไฟฟ้ากับน้ำไม่หายทันที แต่ความเสียหายเล็กน้อยจะสะสม และกลายเป็นอุบัติเหตุใหญ่ได้ เราจึงตัดส่วนเกิน และรักษาสิ่งสำคัญ โรงพยาบาลสถานี สูบน้ำ ศูนย์สื่อสาร และรถไฟ คือสิ่งสำคัญ ส่วนไฟส่องสว่าง และห้างสรรพสินค้า ลดลงทีมงานหญิง และทีมผสมที่มีอยู่แล้ว สามารถทำงานได้นานขึ้น คลังอะไหล่และศูนย์ควบคุมจะถูกเสริม เพื่อเร่งการออกปฏิบัติงาน และไม่ให้เสียเวลาไป บริการแพทย์ยังทำงานแต่ยากลำบาก ศัลยแพทย์วิสัญญีแพทย์ และทีมกู้ชีพขาดแคลน เลื่อนผ่าตัดทั่วไปเน้นเคสฉุกเฉินก่อน แทนอบรมยาวเน้นสอนพื้นฐาน แก่คนทั่วไปจำนวนมาก สอนวิธีห้ามเลือดช่วยหายใจ ใช้เครื่องกระตุกหัวใจ และเคลื่อนย้ายผู้ป่วย วิธีนี้รวดเร็วและได้ผล ในชนบทมีหน่วยเคลื่อนที่จ่าย อินซูลิน ยาพ่นหอบหืด และสอนปฐมพยาบาลเบื้องต้น กลุ่มสำคัญคือ สตรีมีครรภ์เด็กผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรัง ในพื้นที่ที่ผู้นำเป็นชายเก้าอี้ยังคงว่างเปล่า หากกฎหมายระบุการมอบอำนาจล่วงหน้ารองหัวหน้า และโฆษกหญิง จะเข้ามารับหน้าที่พวกเธอตั้งศูนย์วิกฤต และดำเนินการเร่งด่วน อาหารเชื้อเพลิง ยาการสื่อสาร และดูแลคลังสินค้า ประเทศเพื่อนบ้านเปิดช่องทางช่วยเหลือกัน และอำนวยความสะดวกการขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ มีการแลกเปลี่ยนทีม ช่างพลังงานแพทย์ และประสานงานเส้นทางขนส่งองค์กรระหว่างประเทศ ช่วยรวบรวมรายการสิ่งขาดแคลน และแก้ไขปัญหาที่เร่งด่วนที่สุด ยังเสริมความปลอดภัยทางไซเบอร์ธนาคาร และเครือข่ายสื่อสาร ต้องมีกฎสำรองที่ง่าย และช่องทางติดต่อชัดเจน หากระบบขัดข้อง ตลาดร่วงจากความกลัวและหยุดชะงัก ธุรกิจปรับระบบบัญชี และการชำระเงินให้ง่ายขึ้น เหลือเพียงสิ่งจำเป็น อาหารยาการสื่อสาร และเชื้อเพลิง สัปดาห์ข้างหน้า อาหารและเชื้อเพลิงสำคัญที่สุด ฟาร์มโรงสี และโรงอบขนมปัง ได้รับการคุ้มกันและขนส่งพิเศษ ร้านขายยาได้รับจัดส่งแยกต่างหาก ร้านค้าจำกัดการซื้อต่อครั้ง เพื่อให้สินค้าไม่หมดจากชั้นวาง รัฐให้เวลาพักชำระภาษี และสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับเงินทุนหมุนเวียน พร้อมกันนี้เร่งฝึกผู้หญิงขับรถไถ เครื่องอบเมล็ดพืช และตู้เย็นเพื่อให้การเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวไม่สะดุด ตำรวจและกู้ภัย ขาดกำลังคอณเวลาตอบสนองยาวนานขึ้น ชาวเมืองส่วนใหญ่สงบช่วยเหลือเพื่อนบ้าน แต่ก็เสี่ยงต่อการปล้นและยึดคลังสินค้า พื้นที่เปราะบางมีมาตรการจำกัดเวลากลางคืน เพิ่มการรักษาความปลอดภัยโรงพยาบาล ฐานเชื้อเพลิง และศูนย์สื่อสาร ถูกคุ้มกันเข้มงวด กล้องวงจรปิด และไฟส่องสว่างตามลานบ้าน ช่วยยับยั้งอาชญากรรม ทีมอาสาสมัครหญิง กับเจ้าหน้าที่เทศบาล เฝ้าจุดจ่ายน้ำและอาหาร สายด่วนให้คำแนะนำสั้นๆ ว่าควรทำอะไรในบ้านและนอกบ้าน ภารกิจนั้นง่ายและชัดเจนคือ รักษาทรัพยากรสำคัญ และป้องกันการเบียดเสียด เด็กจำนวนมากไม่มีพ่อบางคนก็กำพร้าทั้งพ่อแม่ สังคมสงเคราะห์ดำเนินการเร็ว มีศูนย์ชั่วคราว จัดหาญาติดูแล เร่งทำเอกสารโรงเรียน และศูนย์ศิลปะ กลายเป็นศูนย์ดูแลกลางวัน มีอาหารช่วยการบ้าน และให้พบนักจิตวิทยาสิ่งสำคัญคือ ไม่แยกพี่น้อง และให้เด็กอยู่ในละแวก ที่คุ้นเคยถ้าเป็นไปได้สำหรับเด็กเล็ก มีกลุ่มดูแล 24 ชั่วโมงในโรงพยาบาล และสังคมสงเคราะห์ วัยรุ่นมีกิจกรรมกีฬาและชมรม เพื่อใช้เวลาและคลายเครียดครู ได้รับคำแนะนำง่ายๆ ในการรับมือกับความเศร้า สเปิร์มแบงก์ยังคงเปิดบริการ แต่สต็อก และอุปกรณ์มีจำกัดผู้หญิง และคู่รักหญิง ต้องการคิวที่ชัดเจน และการนับที่ซื่อสัตย์เพื่อป้องกันความผิดพลาดเรื่องสายเลือด ในพื้นที่ที่เคยจำกัด การทำหัตถการกฎระเบียบกำลังถูกผ่อนปรน และจัดระเบียบใหม่ แพทย์กำลังขยาย เครือข่าย จุดบริการ นักวิทยาศาสตร์ปรับปรุง การจัดเก็บวัสดุ สิ่งนี้ช่วยยืดเวลา แต่ยังไม่ครอบคลุมทั้งหมด ยังต้องการผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์สิ้นเปลือง ห้องปฏิบัติการ และระบบขนส่งที่มั่นคง มีการฝึกอบรมนักเพาะเลี้ยงตัวอ่อน และพยาบาลควบคู่กัน เพื่อเพิ่มการทำงานทุกการตัดสินใจทำอย่างโปร่งใส และอธิบายด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย โดยไม่มีคำสัญญาว่าจะรวดเร็วทันใจ ชีวิตส่วนตัวจะยังคงอยู่ แต่จะเปลี่ยนไป หลายคนต้องการการสนับสนุนและคำแนะนำที่เข้าใจง่าย เช่น ไม่สับสนระหว่างความเศร้ากับการหาทางปลอบใจ วิธีตกลงเรื่อง ขอบเขตและความเคารพ และวิธีไม่ทำร้ายตัวเอง ตลาดจะมีอุปกรณ์ และบริการใหม่ๆ แต่หัวใจคือความใส่ใจและการยินยอม ความช่วยเหลือทางจิตวิทยาจะช่วยให้ผ่านพ้นการสูญเสีย และไม่อยู่ในภาวะพึ่งพาชุมชนออนไลน์ และกลุ่มท้องถิ่นจะมอบความรู้สึกของการมีเพื่อนร่วมทาง โรงเรียนและคลินิกจะปรับปรุงสื่อการสอนด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย เกี่ยวกับความปลอดภัย การยินยอมการเคารพตนเอง และคู่ของตน สิ่งสำคัญคือ ไม่บังคับ แต่คือการช่วยเหลือ วัฒนธรรมจะตอบสนองอย่างรวดเร็วคอนเสิร์ตเทศกาลและรอบปฐมทัศน์จะถูกยกเลิก เพราะผู้คนให้ความสำคัญ ความปลอดภัย และปัจจัยพื้นฐาน จะมีสารคดีเกี่ยวกับสัปดาห์แรกเกิดขึ้น ซีรีส์และหนังจะเน้นเรื่องราวผู้ทำงานโครงสร้าง พื้นฐานไฟล์เพลงและหนังจะได้รับการอนุรักษ์ และนำมาเผยแพร่ซ้ำ กองทุนและรัฐบาลจะให้ทุนสนับสนุนคณะละคร และทีมงาน ถ่ายทำไม่ให้แยกย้ายห้องสมุด เปิดชมรม ช่วยเหลือและคอร์ส ทักษะพื้นฐาน เช่น ปฐมพยาบาล และการใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ผู้หญิงต้องดูแลทั้งบ้านงาน และคนใกล้ตัว ซึ่งเป็นเรื่องยากลำบาก มีวิธีง่าย ๆ ที่ช่วยได้ เช่น ทำรายการสิ่งที่ต้องทำ ชวนเพื่อนบ้านซื้อของ ร่วมกันจัดตารางเวร ช่วยกันเรื่องการบ้านและดูแลเด็ก นายจ้างบางแห่ง เริ่มใช้ตารางงานยืดหยุ่น และให้ทำงานจากที่บ้านได้ นักจิตวิทยา และอาสาสมัครเตือนเรื่องภาวะหมดไฟ หากนอนไม่มีแรง หรือรู้สึกอยากร้องไห้ ให้รีบขอความช่วยเหลืออย่าโทษตัวเองที่อ่อนแอ แต่สร้างกำลังใจจากสิ่งเล็กๆ เช่น อาหารน้ำ การพูดคุย และการพักผ่อนสั้นๆ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ และครู มีสายด่วนเฉพาะกิจ ผู้คนไปวัดศูนย์ชุมชน และศูนย์วัฒนธรรม ที่นั่นมีพิธีอำลา และกลุ่มสนับสนุนประเพณี ที่เคยกำหนดให้ชายเป็นผู้นำ ก็ปรับให้หญิงทำได้ มีกลุ่มรำลึกพร้อมชื่อ และเรื่องราวในโซเชียล เกิดกระแสใหม่ที่ให้คำตอบง่ายๆ แต่ต้องไม่แบ่งแยกผู้คน ผู้นำศาสนาและทางโลกช่วยให้เผชิญความเศร้า โดยไม่รับปากเรื่อง ปาฏิหาริย์มีการสงบนิ่ง และพบปะเพื่อนบ้าน สิ่งนี้ช่วยให้ผู้คนมีที่พึ่ง และรู้สึกถึงความผูกพัน โรงงานและระบบขนส่งบางส่วนจะหยุดทำงานทำให้การปล่อยมลพิษลดลงชั่วคราวนี่ไม่ใช่ชัยชนะ หากไม่เก็บขยะ และบำรุงรักษาระบบบำบัดน้ำเสีย ความเสี่ยงต่อโรคและไฟไหม้จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วฟาร์ม และสัตว์ ต้องการการดูแลทุกวัน การเกษตรจึงเป็นสิ่งสำคัญเท่ากับน้ำและโรงพยาบาล ทีมสตรีโดยการสนับสนุนจากทางการท้องถิ่นจะดูแลเรื่อง อาหารสัตว์การรดน้ำปุ๋ย และการเก็บเกี่ยวเมือง ต้องการแผนง่ายๆ น้ำและสุขาภิบาลต้องมาก่อนเสมอ การกำจัดขยะทำทุกวันพื้นที่สีเขียว ช่วยลดความร้อนและควัน นอกจากนี้ยังมีการควบคุมคลังเก็บสารเคมีและถังเชื้อเพลิง การเกิดจะลดลงเหตุคู่ครองหายไปและเครียด แม้มีธนาคารสเปิร์มจำนวนประชากรจะลดนานหลายปี สิ่งนี้กระทบโรงเรียนแรงงานและเงินบำนาญในอนาคต รัฐต้องรักษาคนในอาชีพให้นานขึ้น ใช้เครื่องจักรหุ่นยนต์ในงานหนักมากขึ้น เร่งสอนผู้หญิงเรื่องเทคนิคพลังงานขนส่ง กฎรับคนย้ายถิ่นจะผ่อนปรน เพื่อดึงผู้เชี่ยวชาญ หญิงจะไม่มีปาฏิหาริย์เร็ว นี่คือทางยาวเทศบาลวางแผน โรงเรียนอนุบาล และโรงเรียน โดยคำนึงถึงนักเรียนที่น้อยลง และสนับสนุนครอบครัวที่พร้อมมีบุตร เป็นไปได้ว่าในอีกหลายปีข้างหน้า สังคมจะสร้างสมดุลใหม่ของบทบาท และอาชีพเด็กผู้หญิงจะเลือกเรียนสายวิศวกรรม และอาชีพช่างมากขึ้น โรงเรียนจะเพิ่มวิชาซ่อมบำรุง เบื้องต้น การสื่อสาร และปฐมพยาบาลในหลักสูตรเมืองต่างๆ อาจต้องเขียนคู่มือใหม่ ให้ใครก็ตาม สามารถทำตาม checklist ที่เข้าใจง่าย เพื่อทดแทนพนักงานที่ขาดไปในตำแหน่งสำคัญได้ การแพทย์เจริญพันธุ์จะก้าวหน้าต่อไป อย่างสงบและโปร่งใส และข้อสรุปสำคัญนั้นง่าย สิ่งที่ช่วยคือการจัดระบบการฝึกฝน และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกวัน ไม่ใช่แค่คำขวัญ หากคุณสนใจโปรดกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ เรานำเสนอทุกอย่างกระชับและตรงประเด็น